น้าอ้วนหลุดก็แล้ว พี่แดงอย่าอย่าไล่เลย
สวัสสวัสดีครับ ผมแดงพานุวัฒน์นะครับ ตอนนี้ เรามาดูรายการเปตองเกาะแก้วสัมพันธ์นะครับ รอบชิงชนะเลิศนะครับ เป็นการพบกันระหว่างทีมของ แมนนะครับ คู่กับโกอ้วนครับ แมนเสื้อสีเหลือง โกอ้วนเสื้อสีน้ำเงินนะครับโอ้ โอ้แมนตัดสินใจตีแก่นเลยนะครับ แต้มตามอยู่หกต่อสองนะครับ ตัดสินใจตีแก่นถูกครับ แก่นออกเล่นใหม่ครับ <laughs> อืม
เอาเข้าธรรมชาติของนักอ้วนครับ สบายสบายครับ
ตอนนี้สกอร์ห้าต่อสองนะครับ ทีมของน้องเคกับพี่ศักดิ์นะครับนำอยู่นะครับ
เอาเลยครับ
โอเค เสื้อสีเทานะครับพี่ศักดิ์เสื้อสีแดงครับนำอยู่ ห้าต่อสองครับ อืม เคจะตีเปลี่ยนครับพลาดไปครับ ซ้ำเหล็กที่สองครับ อืม ก็อ่อนวางยังไม่เปลี่ยนครับ แต่ว่าตีเปลี่ยนครับตรงนี้แมนจะเข้าไปตีเปลี่ยน แมนตีถูกครับเปลี่ยนแล้วครับ โอ้ พี่ศักดิ์ก็วางดีครับเปลี่ยนอีกครับ แมน ตีครับ เต็มใบครับ เปลี่ยนอีกครับ พี่ศักดิ์ก็ไม่ยอมครับ วางเปลี่ยนอีกครับ โอ้ยวงเลื่อนครับ
เข้ามาเข้ามาครับ สวยคือ
อืมสั้นไปนิดนึงครับ
ผมอยากคุณดีเนาะแต่ ตีเป็นห่วงเนี่ย
ตีรับสองครับ อืมต่ำไปครับ ตอนนี้ได้หนึ่งนะครับ ทีมของน้องเคครับ เก็บแต้มแล้วครับ
จะเตะแล้วนะ อ่าไม่พี่จะพักได้ไหม พักได้ แกมา
เอา
เอา แรงจังอ่ะ ลอง สวยแน่ว่ะ นี่อยู่มีสีนี่ เปเปตองเป็นใจก็จะแก่นทำมาทางนี้นะนะ เป็นผมเลยนะตองนะนะ
โอ้สี่เออสองแต้มนะครับ สองแต้มเป็นเจ็ดนะครับเจ็ดต่อสองครับตอนนี้ เกินอีกครับโอ้ โอเคจะตีเปลี่ยนนะครับ นำอยู่ครับเจ็ดต่อสอง โอ้เต็มใบครับตรงนี้กด โอ้ยหลุดเลยครับ ไม่ถึงครับ แมนจะตีรับสองครับ เอ้า แก่นไม่ออกครับ ไม่ออก แก่นมาติดเส้นอยู่ด้านบนนะครับ
แล้วมันหยุดตรงนี้ครับเส้นมัน
โอ้วางดีครับ โอ้ช็อตแก่นออกเลยครับ
โดนแก่นนะเด็ก ทำไมโดนแก่นนะ
สกอร์ยังอยู่ที่เจ็ด ต่อสองนะครับ หกเมตรพอดีนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้ โอ้โอ้วันวางดีครับ ยังไม่เปลี่ยนนะครับโอเคจะตีเปลี่ยนครับ ตายครับ
เข้าครับ สวย
อ้าว
ลองนะลองว่า
อุ้ยแรงครับ
แล้วอ้วนเขินอะไรหรือเปล่านี่ดู แปลก
โอ้
ไม่ใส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 ่รองเท้ามา ไม่เป็นไรผ่านลูกดินเขา
มีโอกาสจะเกมได้นะครับไม้นี้ แต้มเจ็ดแล้วครับน้องเค
น่า
โอ้ยต่ำครับ เอ้าเกินอีกครับ
อ่า อืมตีเปียโนให้ตีมึงดิ
อืมนิดเดียวครับเกือบเปลี่ยนครับไม่เปลี่ยน ทีมของแมนได้หนึ่งแล้วครับตอนนี้
ว่าจะให้แกขึ้นนะมันก็สามมันไปไม่ได้แกมาบังก็เนี่ย อ่ะ ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวนักอ้วนบ่นนะ อ่าขึ้นไปดิไม่ขึ้นอีก
แต้มเดียวครับ สวัสดีครับ
โอ้
โอ้
มาเดิมแล้วเว้ย
เคตีดีครับเต็มใบติดเลยครับ โอ้ โอ้โหก็วางเปลี่ยนอีกครับ อืม โอเคกดติดอีกครับสองแต้มอยู่
อ้วนลอง อ่า
วางได้อีกครับ โอ้สวยครับสวย น่าจะเปลี่ยนนะครับนี้ อืมแมนก็ตีดีครับ ตีถูกครับเปลี่ยน พี่ศักดิ์ก็ไม่ยอมครับลูกนี้หลุดครับ สองเท่าครับ โอ้ยสวยครับ ถูกแล้วก็ช็อตแกนไปนะครับ ได้ครับสวยครับ
โอ้ตีไปหาเขาหมดเลย
เหลือเหล็กต่อเหล็กครับ อืมกระโดดครับ
โอ้น่าตีนะเนี่ย
เอาแรงครับ
โอ้โหถ้าได้สองก็ไม่เหนื่อยเท่าไหร่เลย
แต้มเดียวครับ
เออลืมแล้วต้องไปนี่มา เราใช้วิชาแบบยืดหยุ่นไง เล่นได้ทั้งสองรอบ กินกาแฟกินได้กำลังได้น้ำหนักเห็นไหม ฮะ กินกาแฟกินได้ ทำเป็นชวนนะแล้วไม่ชงให้เรานะ ไม่บอกครับแซวเล่น น่าจะต่อนะ
ไม่ถึงครับ
อ๋อต่อที่
เปลี่ยนนะ
วัดได้เลยลูกนี้ น้องเค
<laughs> มาเหมือนไม่ถึงนะ
เนี่ยดูทางนี้เราได้เปรียบไปดิ ให้เท่ากันนะ อ่า อ่า
เท่าไหร่
สองมิลสองมิล
สองมิล
ต้องเข้าข้างเข้าบน
ลูกนี้เปลี่ยนนะครับ
มันไม่กดดันอะไรกดดัน
โอ้ย แมนพลาดครับ โอ้ยเต็มใบติดครับโอ้ยสองแต้มเลยครับตรงนี้ กดติดสองแต้มนะครับ
อ่า อ๋อเปลี่ยนแล้วมั้ง
เฮ้ย
ซึมเข้ามาอีก
นี่มีเปลี่ยน
ซึมเข้ามานะครับ
ออกคู่เลย
แมนจะตีเปลี่ยนครับ สวยครับ
ครับเล็งลูกเดียวจะเล็งคู่ไม่ได้พี่ต้อง
สองไหมหรือว่าหนึ่ง
เดี๋ยวมันผิดเหลี่ยมมันไปโดนคู่ เวลาถูกสองใบผมเล็งลูกเดียว
โอ้ชน
ถึงถึง ถึงไหม อ้วนมาเลยชนไม่เป็นไรครับ อ๋อหมอเปลี่ยน
อืม ยังครับยัง น่าจะแต้มเดียวอยู่ครับ ติดลูกบนหรือเปล่าครับ
ว่าน้าอ้วนเขินอะไรแล้ว
ติดลูกบนไหมตีรับตีรับสองใช่ไหม เอา ไม่ไม่ตีอะ สองแต้มนะครับตอนนี้ สามแต้มหรือเปล่า
วัดก่อนลูกที่สี่เดี๋ยว
โอ้วัดได้นะครับลูกนี้
เกม
วัดวัดเกมได้นะครับลูกนี้
น่าจะผมก็ว่าอยู่นะ
อืมมันชน
ผมวัดโกงก็ไม่เกม
ชนเข้ามาด้วย
อ่าได้แล้วสามแปด
สามแปด
สามเก้า สี่สิบ
สี่แต้มครับเกมเลยครับโอ้ ทีมของน้องเคครับกับพี่ศักดิ์ครับชนะไปครับด้วยสกอร์ สิบเอ็ดต่อสี่ครับได้แชมป์ในรายการนี้ไปครับรายการเปตองเกาะแก้วสัมพันธ์ครับโอ้ ยอดเยี่ยมครับ
อ่ะจับต่อ